ใครอ่ะ
อ๋อลุงก็ลูกลุงก็อยู่หน่วยเคลื่อนย้าย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
พี่มา
กิจกรรม
พี่มาตังอยู่ไหนอ่ะ
พี่ตังนี่อยู่ตรงนี้ลูก สวัสดีครับ วันนี้กิจกรรมวันพ่อเป็นไงบ้างครับ เต้นสนุกไหมเต้นสนุกไหม
ให้มาไหมที่ได้อะ
ฮะ
รางวัลที่ไปรับกับพระอาจารย์อะ
อยู่ในกระเป๋าเปล่าไม่รู้
ป๊าป๊าหยิบมาให้หน่อย
อ๋อแล้ววันนี้เต้นเป็นยังไงบ้างที่โรงเรียนเต้นอ่ะ
น้องไม่ได้เต้น
อ้าวทำไมไม่เต้นอ่ะคะ
น้องไม่อยากเต้นน้องเขินดู
เขินคนเยอะใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ
อ๋อยิ่งอ๋อเขินเหรอลูกอ๋อเขินโอ้เขินเหรอเอ๊ะ
ทำไมน้องเรียบร้อยจังอะไปรับรางวัลนะลูก
เอ๊ะเขินเขินมันเป็นยังไงนะเขินอ่ะ
อย่างเอา
โอเคไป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 